เพาเวอร์แอมป์ รถแห่ครับ แท่น 12 โวลต์ครับ ตัวนี้เป็น built-in ในเซตเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะมี rack แล้วก็มี pre ให้ตัวหนึ่งนะครับ pre ตัวนี้ก็จะปรับโทนได้เบสกลางแหลมนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน USB SD card แล้วก็บลูทูธนะครับ เสียบไมค์ได้ 2 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้อยู่ใน rack เดียวนะครับ ตัวนี้เป็นแท่น 1,500 วัตต์กับแท่น 3,000 วัตต์นะครับ แท่นล่างเป็นแท่น 3,000 วัตต์ ตัวนี้ขับ 18 ได้ข้างละ 2 12 นิ้วได้ข้างละ 4 แต่อันนี้ลูกค้านำมาขับเบส 18 ข้างละ 2 ครับ แล้วก็แท่นบน แท่นบนก็จะเป็นแท่น 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ขับ 12 นิ้วได้ข้างละ 2 ครับ ถ้าขับ 18 นิ้วก็ได้ข้างละดอกนะครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้ามาขับกลางแหลมนะครับ ก็คือจะเป็นแท่นล่างเป็นแท่น 3,000 วัตต์ขับ 18 ข้างละ 2 แล้วก็แท่นบนแท่น 1,500 วัตต์ขับ 18 ขับ 12 ข้างละ 2 ตัวนี้ก็คือ built-in ใน rack เซตเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ยกไปเลยได้นะครับ ยกไปใช้งานได้เลยนะครับ ยกขึ้นรถแล้วก็ต่อไฟแบตเตอรี่เข้าใช้งานได้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวพามาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น rack นะครับ แต่ว่า อันนี้ลูกค้าบอกให้ทำ rack เผื่อนะครับ เขาจะใส่ไมค์ลอยนะครับ เขาจะใส่ไมค์ลอยเพิ่มนะครับ ก็โอเคก็ทำให้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็น rack แล้วก็มีโลโก้นะครับโอเค เดี๋ยวพามาดูข้างหลังกันครับ ไป อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีขั้วแบตนะครับ ก็มีขั้วแบตเตอรี่ มีบวกกับลบนะครับ สีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ก็จะพ่วงไปหา pre นะครับ จะตัดไฟ pre แล้วก็มีวัดโวลต์โชว์ด้วยนะครับ วัดโวลต์แล้วก็มี USB ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ก็ถ้าปิดมันก็จะไม่มีไฟโชว์นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันก็จะไฟก็จะไปเลี้ยง pre นะครับ แล้วก็มีวัดโวลต์โชว์ด้วยว่าตอนนี้แรงดันเท่าไหร่ ตัวนี้ที่เปิดได้ก็คือเพราะว่ามีแบตนะครับ ตัวนี้มีแบตให้ลูกหนึ่งนะครับ แบตลูกเล็ก แต่ว่าอันนี้ใช้งานลากไม่ได้นะครับ อันนี้แค่เอาไว้สำรองไฟนะครับ คือในกรณีลูกค้าไปต่อแล้วแบตเตอรี่มันไฟมันกระชากนะครับ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่อย่างกรณีนี้นะครับโอเค อันนี้ให้ดู ตัวนี้เป็น switching ไฟบ้านนะครับ switching ไฟบ้าน แล้วก็ใช้งานได้ 2 ระบบเหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าต้องไปซื้อ switching มาใส่นะครับ switching ก็ยึดไว้นี่เลยก็ได้ ยึดไว้แล้วก็พ่วงสายมา ก็มาเข้าขั้วแบตบวกกับลบนะครับ จ่ายไฟให้ แต่นี้ในกรณีถ้าเกิดว่าใช้เป็น switching คีบ ถ้าคีบโดยตรงนะแอมป์มันดึงแรงนะครับ มันจะทำให้ switching มันพังนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมี แบตเตอรี่มาสำรองไฟไม่ให้มันกระชากแรงนะครับ ถ้ามันดึงแรง switching อาจจะน็อกได้นะครับ ก็เลย ให้ switching มาชาร์จแบตก่อน แล้วค่อยดึงไปใช้งานนะครับ ไฟมันก็จะนิ่งกว่า มันจะเสถียรกว่านะครับ อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าใช้งาน 2 ระบบนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใช้แค่แบตรถยนต์อย่างเดียวก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเซต4x4นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 12 นิ้วข้างละ 2 ถ้าเป็นเซต4x4เซตนี้ก็คือไม่ต้องเพิ่มแบตเพิ่มไดชาร์จนะครับ ไดเดิมรถเดิมก็ใช้ได้เลยนะครับ ยกขึ้นก็ต่อขั้วบวกกับลบ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ต่อ Speakon พ่วงไปหาลำโพงได้เลยนะครับ สะดวกใช้งานง่ายครับ ถ้าเป็นเซตนี้นะครับ เซตนี้ ราคาจบอยู่ที่ 24,500นะครับ ราคาจบอยู่ที่ 24,500นะครับ power amp 2 แท่น pre 1แท่นครับ ตัวนี้ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ ถ้า 2 ระบบก็จะเป็น 26,500ครับ แต่ถ้าระบบเดียว 12 โวลต์ระบบเดียวก็ 24,500ครับ อันนี้ก็มี rack นะครับ แถม rack ให้ก็คือผมต่อระบบให้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไปใช้งานก็คือเอาไปยกขึ้นรถแล้วก็ต่อไฟบวกกับลบใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าจะเอาไปต่อลง rack เองอ่ะ ผมกลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังนะครับ เดี๋ยวต่อผิดนะครับ ก็ แนะนำให้สั่งเป็นเซตไปเลยดีกว่านะครับ มันจะใช้งานง่ายกว่านะครับ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องไปปวดหัวด้วยครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป